ตอนนี้ฉันอยู่ที่หุบเขาเทียนเหมินซานเพื่อนๆชาวจีนอย่างฉันทุกคนเคยมากันแล้วหรือยังเลิศมากสวยมาก
การต้องการวิวไม่หา ได้ตังค์อีกเนี่ย
ดูสิเพื่อนๆ คนไปอัดกันอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นนะ บนสะพานตรงนั้นนะฉันกลัวมันหักอ่ะ ฉันกลัวสะพานหักมากเลยอ่ะ แต่สวยเนาะดูดิ สวยมากๆเลย สำหรับผู้ติดตามของปัญญานะครับ วันนี้ปัญญาก็จะรีวิวเป็นมินิรีวิวให้ดูก่อนเนาะเพราะว่า คลิปเต็มไปตามดูได้ใน YouTube ช่องปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวในช่อง ทางเนี้ยที่คุณเห็นกันเนี้ย เป็นมินิรีวิวเล็กๆนะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนผู้ติดตามของฉันเนาะ ที่เป็นคนจีนคุณก็ติดตามฉันได้นะแล้วก็ คุณต้องได้มานะ เพราะว่าคุณเป็นเจ้าของประเทศแล้วอยากจะบอกว่าประเทศจีนสวยมากจริง ๆ ฉันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดแล้วเพราะว่า มันสวยมันมากกว่าคำว่าสวยอีก เขาลูบทำไมอะไม่รู้แหละเดี๋ยวฉันลูบด้วย เขาลูบอะ ฉันตามทำตามเขาฉันไม่รู้เขาลูบทำไมกัน ฉันก็ทำตาม สวยมาก จะบอกว่าที่นี่นะครับก็คือ เขาเรียกว่าเป็นประตูสวรรค์เนาะเป็นจุดสูงสุดของที่นี่นะครับ แล้วก็ อ๋อนี่ไง เห็นแล้วเพื่อนๆเห็นปะ เนี่ยคือรูประตูสวรรค์เนี่ย นะครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ยังไงก็ผมคิดว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่สวยมากอันดับหนึ่งของโลกเนาะ รักเมืองจีนและรักคนจีนมากเลยแต่เชื่อว่าประเทศจีนเนี่ยคือดีมากสวยมาก สวยที่สุดเลยแล้วก็ ในที่สุดปัญญาก็มาถึงแล้ว เป็นสถานที่ยอดนิยมของจีนด้วยแหละและสวยมาก ครั้งที่แล้วนะโดนหลอกซื้อทัวร์มาแล้วมาไม่ถึงรอบนี้มาถึงแล้ว แล้วก็ได้ปลดล็อกเราจะเจอแต่สิ่งดีๆ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวเยอะๆ สำหรับโปรแกรมประตูสวรรค์ก็จบลงแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตึก 72 ชั้นนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆชาวจีนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ฉันถ่ายวิดีโอไว้เลยค่ะ ยืนเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปแคปเอา จะไปแคปหน้าจอเอา